สวัสดีครับจากร้านรอนะครับ คลิปนี้จะมาสาธิตวิธีการเพิ่มรหัสเข้าประตูนะครับ ถ้าอย่างบางกรณีเนี่ยเราไม่อยากพกบัตรใช่ไหมครับ เครื่องรุ่นนี้ก็สามารถที่จะกำหนดรหัสในการเข้าได้ คำสั่งนะครับเหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะทำอะไรเราต้องเข้าเมนูผู้ดูแลก่อนเสมอนะครับ ก็คือ 1 2 3 4 5 6 sharp จากนั้นเราก็ตามด้วยคำสั่งนะครับ ก็คือ 22 นะฮะแล้วก็ตามด้วยรหัสที่เราต้องการกำหนดนะครับ อย่างตัวอย่างนะผมจะกำหนด รหัสเนี่ยเขากำหนดให้ 4-6 หลักนะครับ แต่ผมถนัด 4 หลักมากกว่า ผมจะใส่รหัสนี้นะครับ 1 2 3 4 นะครับ พอใส่เสร็จก็ปิดท้ายด้วย sharp โอเค ก็ปี๊บยาวนี้แปลว่าเข้าสำเร็จนะครับบันทึกสำเร็จแล้ว ต่อมาสมมุติถ้าเราจะเข้าประตูจริงใช่ไหมครับ วิธีการกดเข้าประตูด้วยรหัสเนี่ยเขาจะกดแบบนี้นะครับ ก็คือ ใส่รหัสที่เรากำหนดไว้เมื่อสักครู่นี้ก่อนนะครับ แล้วตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เดี๋ยวผมลองทดสอบให้ดูนะครับ โอเค เป็นไฟสีเขียวแค่นี้ครับ เราก็จะสามารถเข้าประตูด้วยการกดรหัสกลับกันนะครับ ผมลองกดมั่วๆดูนะครับ เป็นรหัสที่ผมไม่ได้ลงทะเบียนไว้ เนี่ยเขาก็จะปฏิเสธการเข้าวิธีการก็มีแค่นี้นะครับ ก็คือ sharp ก็คือเข้าเมนูผู้ดูแลก่อนนะครับ sharp 1 2 3 4 5 6 sharp แล้วก็ตามด้วยคำสั่งเลข 22 นะครับ แล้วก็ตามด้วยรหัสผ่านที่เราต้องการ 4 หลัก เสร็จเราก็กด sharp ปิดท้ายแค่นี้ครับ ก็เป็นการเพิ่มรหัสสำเร็จแล้วครับ